ศึกษาลายมือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านดูนะ ท่านดูเส้นลายมือนะท่านดูนะฮะ เนี่ยตรงหัวไหล่ท่านเห็นไหม ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปอย่างนี้ท่านท่านดูนะฮะเดี๋ยวดูสมเด็จอีกองค์นะเหมือนกันครับท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะเนี่ยผงเนี่ยท่านดูนะครับ เนี่ยสมเด็จฐานแซมครับท่านแสงสว่างไว้นะฮะแสงสว่างไว้ผงแป้งเดิมๆก็ผงสำเร็จไปแบบนี้ทุกองค์ครับท่านนะท่านดูนะฮะจะเหมือนกันท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูเส้นยันนะฮะนะท่านดูนะฮะ เหมือนกันครับท่านดูนะฮะ เหมือนนี่กระถานแซมนะเห็นไหมฮะ นะแหลมแหลมนะท่านดูนะฮะแหลมแหลม แล้วพุทธศิลป์องค์นี้นี่สุดยอดนะท่านดูที่คอเลยครับ นะถ้าดูเส้นยันไปนะทั้งองค์นะฮะยันมีทั้งหมดนะฮะร้อยสิบสองยันยันเล็กใหญ่บทพุทธคุณตารางไขว้ตารางสี่เหลี่ยมนะ นะทุกองค์นะท่านดูจุดๆนะฮะ ท่านดูจุดๆเนี่ยเหล็กจานลงนะเหล็กจานเนี่ยจุดๆๆๆจะมีทุกองค์ครับ นั้นเราดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นนะฮะ แล้วเนี่ยคล้ายๆตอเต่านะยันโตนะตรงนี้เป็นยันกะนะท่านเนี่ยเหมือนหลวงพ่อกลั่นมันไม่ใช่แล้วท่านดูเสี้ยนไม้เลยครับ เราพยายามเร่งนะฮะเสี้ยนไม้ท่านดูยันเลยครับ เนี่ยท่านดูดิฮะยันเต็มไปหมดเลยท่านดูดิฮะ เดี๋ยวเราไปดูลุงคุดกันนะท่านดูยันฮะเหมือนกันทุกองค์ครับท่านดูนะฮะยันเนี่ยนะฮะยันนะมะ นะมะอาอุนะมะพาทะแล้วผงผุดขึ้นบนเส้นยันท่านดูดิครับ นะสิ่งที่เห็นนะท่านดูลุงคุดดิครับ สมเด็จทุกองค์นี่นะฮะให้ให้ให้ดูด้านชิดข้างก่อนท่าน นะด้านชิดข้างนี่นะ นะท่านดูนะฮะดูด้านชิดข้างกันท่านเขาจะหดสะบัดนะฮะหดรัดสะบัดพลิ้วนะท่านดูนะฮะแล้วแม่พิมพ์เนี่ยเป็นแบบนี้ท่าน นะท่านดูนะฮะ แม่พิมพ์แบบนี้นะท่านดูนะแม่พิมพ์เนี่ยผมเคยกดตอนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะฮะ นะสร้างพระนะแม่พิมพ์กดลงไปท่าน กดแล้วยกขึ้นแล้วไม่มีตัดขอบครับเขาบังคับด้วยขอบอยู่แล้วครับ ผมได้แม่พิมพ์บล็อกไม้มาเคยกดนะฮะ นะของครูบาอาจารย์นะท่านท่านดูดิฮะกดแล้วไม่มีตัดขอบแล้วปาดผงออกผงวุ้นท่านนะฮะ ผงวุ้นท่านปลุกเสกเป็นปีๆผงยอดสวาดยอดเกสรยอดลักซ้อน เยอะฮะตะไคร่เสมาภูหางสองกีบเยอะครับ นะเยอะนะพูด แล้วท่านก็เอามากดนะกดแล้วผงนั้นหายากพอกดลงไปท่านไม่ตัดขอบครับท่าน นะจะได้เข้าใจกันใหม่นะผิดถูกเราศึกษากันพอนั่นเสร็จปุ๊บท่านดูดิฮะ เขาเรียบเรียบนะ นะตอนแรกเขาเรียบนะกดลงมาแล้วเขาเรียบนะท่านดูดิฮะ แล้วพอผ่านไปร้อยห้าสิบปีนะท่านดูดิแรงกดเนี่ยท่านดูดิ แรงกดกดลงไปนะท่านนะเขาจะดีดเอาไป แรงก็จะดีดไปด้านข้างหมด นะสมเด็จทุกองค์ท่านดูเนี่ยแรงกดเนี่ยท่านนะฮะเขากดมันก็จะเขาจะก็จะดีดไปข้างล่างหมดแล้วข้างหน้าอัดเป็นรูปพระนะท่านดูนะพอผ่านไปร้อยห้าสิบปีท่านดูเนี่ย เขาสะบัดนะฮะเขาสะบัดนั่นเหล็กจานเบอร์เดียวกันนะฮะเขาสะบัดพลิ้วเลยท่านดูเดี๋ยวเขาขดขึ้นสันแล้วเป็นตารางหมากรุกตรงนี้ท่านดูเนี่ย เนี่ยสมเด็จลุงคุดนะฮะ นะท่านดูนะฮะตารางหมากรุกทั้งนั้นเลยท่านดูนะฮะนี่เห็นไหมตารางหมากรุกท่านเห็นไหมท่านดูเดี๋ยวยันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยผมจะให้ท่านดูนะคล้ายๆยันนะท่านดูไม่ใช่คล้ายๆอย่างยันเลยท่านดูนะเนี่ยองค์หนึ่ง องค์หนึ่งเป็นอย่างนี้ทั้งองค์ท่าน นะท่านดูนะเป็นอย่างนี้ทั้งองค์ท่านท่านดูยันฮะ ท่านดูยันเนี่ยเป็นตารางเนี่ยท่านดูฮะ นะครับสังเกตถึงเห็นนะเนี่ยยันนะท่านดูเนี่ยเป็นตารางอย่างนี้นะฮะ แปดยันเก้าเส้นท่านเฉพาะตารางสี่เหลี่ยมนะแปดยันเก้าเส้นแล้วท่านลองมองนึกดูนะฮะยันบทพุทธคุณตารางควายตัดหน้าทุกองค์ท่านดูเนี่ย ตัดทุกองค์ครับทุกสำนักครับท่านดูเนี่ยมีมีเส้นยันตัดหน้าแล้วสังเกตดูพระคงลำพูนเนี่ยมีเส้นยันตัดหน้าทุกองค์นะ ทุกองค์เลยท่าน นะครับเราศึกษากันนะท่านดูเนี่ยฮะ แล้วพอดูอย่างเงี้ยเราเรารู้ไหมแท้ไม่แท้แท้ยังไงเราตอบได้หมดท่าน นะเราตอบได้ทั้งแท้ยังไงเก๊ยังไงเราตอบได้หมดท่านดูแต่ละองค์เนี่ยเขายุบท่านดูดิ เนี่ยเดี๋ยวคุณดูลุงคุดยุบนะท่านดูนะ นะนะเขายุบนะท่านดูนะลุงคุดเขายุบ นะยุบเป็นแอ่งเลยท่านเห็นไหม นะแอ่งแล้วก็ขึ้นมาหน่อยนะวัดเกตหกชั้นเจ็ดชั้นอะไรเขาก็ยุบอีกแบบนะฮะนี่เขายุบแล้วก็ขึ้นแล้วตรงนี้เขายุบลงไปหน่อยเขายุบเพราะแรงกดท่าน พอกดเสร็จยกขึ้นเขาสะบัดเที่ยวเดียว งั้นถ้าเป็นผ้าฉี่นี่จะต่อกันฮะ เหมือนแป๊บเลยข้างบนเหมือนนะข้างล่างก็เหมือนต่อต่อกันครับต้องสะบัดเที่ยวเดียวแล้วเหล็กจานเนี่ยต้องเหล็กจานเบอร์เดียวกันท่านดูเหล็กจานเนี่ย นี่ท่านดูรอยจานเนี่ยแล้วยันเหมือนกันหมดนะ เนี่ยท่านดูรอยเส้นเหล็กจานเนี่ยเหมือนท่านนะนะท่านเขียนลายมือท่านเนี่ยยันบทคุณในองค์พระสมเด็จลุงคุดนะขอขมาท่านนะยกตัวอย่าง ก็เขียนลงไปเนี่ยชื่อท่านก็ได้นะท่านดูดิฮะ นะท่านดูท่านท่านเขียนมาแล้วท่านจะทราบว่าอ๋อเราเขียนชื่อเรานะลงในก้อนดินน้ำมันนะก้อนดินน้ำมันเขียนเต็มเลยองค์เท่านี้สมเด็จก้อนเท่านี้นะขนาดท่านเท่านี้ฮะสามอะไรนะสามจุดสองนะกว้างสองจุดสองจุดเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้แล้วต้องต้องไปศึกษาจากตรงที่กว้าง สามจุดสี่ ใช่เจ็ดเดินทางเนี่ยตรงนี้นะวัดจากขอบกระจกทุกองค์ครับวัดจากขอบกระจกนะเนี่ยนี่นี่ล้นขอบกระจกท่านดูเนี่ยวัดจากขอบกระจกเนี่ย สามจุดสี่ นะด้านข้างนี่ สองจุดสาม นะเจ็ดเดินทางโยมเก็บไว้นะท่านบิณฑบาตแจกญาติญาติโยมใส่บาตรท่านพายเรือเก็บไว้นะของดีนะท่านไม่เคยบอกว่าของท่านวิเศษอะไรเลยนะนะท่านก็บอกเลยถ้าเรื่องถึงท่านกับพุทธะพุทธา พุทเทพุทโธอิติปิโสภควานโมทายะท่านไม่เคยบอกของท่านวิเศษเลยท่านดูเนี่ยท่านดูการยุบนะท่านดูเนี่ย ก้อนหนึ่งเนี่ยเรายกขึ้นมาท่านกดตรงแล้วยกขึ้นมาแล้วปาดผงออกหายากนะท่านปลุกเสกเป็นปีๆยอดสว่างยอดแล้วเสร็จปุ๊บพอกดมันก็จะเรียบท่านดูนะฮะเราศึกษาด้วยกันนะก็จะเรียบนะฮะแล้วพอยกขึ้นมาเนี่ยก็สะบัดครั้งเดียวนะฮะนะสะบัดสองครั้งสามครั้งออกมาแล้วนะฮะท่านดูเดี๋ยวเขาสะบัดเดี๋ยวนี้สะบัดเหลือครั้งเดียวยากนะพอเขาก็สะบัดท่านเห็นไหมพอสะบัดเสร็จร้อยห้าสิบปีเนี่ยก้อนผงนะครับแรงกดเนี่ยท่านดูเนี่ย พอกดไปปังนะแรงก็อัดไปด้านข้างหมดเลยขอบขอบจึงเกิดอย่างนี้นะท่านดูพอร้อยห้าสิบปีขอบท่านจะเป็นแบบเนี้ย แล้วประกอบกับรอยเส้นตารางนะท่านดูนะฮะท่านดูลุงคุดนะฮะ แบบทั้งหมดนะ เดี๋ยวไม่ต่อเนื่องท่านดูเนี่ยมีเส้นตัดกลางองค์ อย่างเงี้ยเก้าเส้นนะท่านดูนะท่านไปดูนะทุกองค์มีหมดนะท่านดูนะทุกองค์นะท่านดูเนี่ยมีเส้นตัดกลางองค์เห็นไหมท่านดูเนี่ย พระคงก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนไปพระคงแล้วท่านดูเนี่ย มีเส้นตัดกลางองค์ทุกองค์ครับยันบทพุทธคุณท่านดูเนี่ยแล้วท่านดูนะ ตัดกลางองค์ทุกองค์แล้วตัดอย่างเงี้ยท่านเนี่ย นะท่านดูเนี่ยยันชัดเลยท่านดูเนี่ย ถือว่าชัดแล้วองค์เนี่ยท่านดูยันเนี่ย เนี่ยตารางสี่เหลี่ยมแล้วดูยันเนี่ย แล้วดูยันอยู่เนี่ยอยู่เป็นบล็อกบล็อกแล้วท่านจานยันเนี่ย เป็นร้อยยันแล้วบางทีซ้ำกันนะฮะ ก็ต้องสารพัดนะผมถึงบอกว่า โอ้โหสีสัตว์ลายยันเลยนะครับนะท่านดูเนี่ย ท่านโอ้โหท่านท่านดูเนี่ยท่านดูเขายุบแล้วท่านดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูลุงคุดเขายุบนะเหมือนกันครับเนี่ยไหมยุบ แล้วขึ้น แล้วเขายุบแล้วสะบัดคุณดูสะบัดนะสะบัดเอาไปตามซุ้มนะฮะสะบัดเอาไปตามซุ้ม ยุบนะท่านดูนะขึ้น ยุบเดี๋ยวไปดูลุงพุธนะยุบมันก็สะบัดนะฮะสะบัดลุงพุธสองเกตนะฮะเนี่ยสะบัดนะท่านดูนะท่านดูการสะบัดแล้วเนี่ย สะบัดแล้วยุบนะที่กว้างที่แคบนะยุบจนขึ้นสันนะดูสันเนี่ย สันนี่ขึ้นตามสิ่งแวดล้อมแล้วดูยันท่านเลื้อยเนี่ยนี่ยันเลื้อยเนี่ย นี่ท่านถ้าดูลุงพุธเลยครับ ดูเขาสะบัดแล้วเหมือนกันฮะเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะฮะเหมือนภาพองค์บนนะนะท่านท่านดูเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยกดลงไปท่าน กดลงไปว่ายกขึ้นมา พอยกขึ้นไปในร้อยห้าสิบปีเขาเป็นผงกดไปแรงนะแรงเนี่ยดันไปด้านข้างหมดจึงเกิดอย่างนี้ท่านดูนะ ท่านดูเนี่ยเขาหดเขาเกิดอย่างนี้พอเกิดอย่างนี้เสร็จมีมีเส้นยันอย่างเงี้ยเห็นไหมตารางหมากรุกท่านดูเนี่ย นะคำว่าอินะอิติปิโสอิติปิโสเนี่ยตารางหมากรุกเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเก้าเส้นนะครับถ้าไม่ไม่นับท่านจานซ้ำนะบทตารางสี่เหลี่ยมบทพุทธคุณท่านเขียนยันพุทธคุณได้นะนะท่านท่านที่ชมอยู่นะท่านเขียนได้ท่านลง เขียนลงไอ้ดินน้ำมันนะก้อนแล้วท่านถ้าใครมาเขียนเหมือนท่านก็ไม่เหมือนนะแล้วเขียนแล้วจานยันเก่าเนี่ยหดฝ่อนะร้อยห้าสิบปีนะเหล็กจานก็ไม่เหมือน แล้วผงเนี่ยทำยังไงท่านนวดเป็นปีให้คุณทำยังไงก็ไม่เหมือนผงก็เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับต่างที่วรรณะสีนะฮะอยู่ที่สิ่งแวดล้อมนะแล้วดูดิช่างกษัตริย์ดูเส้นจีวรท่านมีหน้ามีตาทุกองทุกองค์นะนะท่านดูนะมีหน้ามีตาทุกองค์นะท่านดูนะฮะนะท่านดูนะมีผมพยายามจะช้านะมีหน้ามีตาทุกองค์จมูกปากทุกองค์ฮะท่านดูนะฮะเนี่ยลูกตาลูกตาจมูกหันมาทางนั้นเนี่ยทุกองค์เลยท่านมีหน้ามีตาทุกองค์เลยท่าน นะฮะสิบห้าองค์พอดีเลขหกนะท่านดูดิ แล้วคนเกิดวันที่ชมพูนะท่าน ชมพูนะสิ่งนี้ก็มีนะคือเราเราเราถ้าว่างนะผมจะ present ให้ท่านทราบนะเรียนท่านทราบว่าทำไมเราดูท่านแท้ นะครับทำไมเราดูท่านแท้นะท่านดูเถอะ ชมพูไหมท่านดูนะฮะ นะแล้วศิลปะอู่ทองนะ ท่านดูศิลปะอู่ทองนะท่านท่านศิลปะอู่ทองท่านดูศิลปะอู่ทองท่านดูศิลปะอู่ทอง สวยฮะศิลปะอู่ทองนะท่านดูเนี่ยแล้วท่านท่านดูนะพอดีพอดีนะท่านดูศิลปะเชียงแสนครับท่านดูเนี่ย นะศิลปะเชียงแสนนะครับแล้วในทินนี้นะทินนี้นะไม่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 ใช่เอาเอาพระมาติดนะท่าน แกะเป็นพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เป็นผงนะครับแล้วท่านดูชิ้นล่างเนี่ยพระมาติดท่านเลยอันนี้เป็นผงซุ้มกอผงกำแพงเพชรที่สร้างนะสร้าง ทุ่งเศรษฐีสร้างซุ้มกอสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยพระซุ้มกอเนี่ยก้อนนี้ครับสมเด็จโตท่านท่านเอาก้อนนี้นะฮะมาติดสมเด็จที่ท่านสร้างแล้วนี่เกสรนะท่านดูดิ เกสรดอกไม้สารพัดครับท่านดูดิ ท่านดูดิฮะ งามครับนะท่านดูแล้วเนี่ยผงสมเด็จหรืองาผมยังดูอยู่นะเนี่ย นะเก่ามากเส้นนี้นะจะเป็นผงสมเด็จหรือเป็นงาเนี่ยดูยากครับชิ้นเล็กเล็กเขาขดเขาฝ่อจานยันเต็มไปหมดท่านดูเนี่ย นะครับท่านท่านดูนะฮะเนี่ย ศึกษาพระมาห้าสิบหกปีท่านส่งประกวดก็มีเยอะนะฮะ ส่งประกวดนะฮะมีมีเยอะนะฮะ นะแล้วเราศึกษากันฮะจริงเท็จเลยเนี่ยเราเอาเราเอาหนังสือพิมพ์สยามอีสานเนี่ย นะด้วยความห่วงใยนะท่านดูเนี่ยเรามาดูลุงพุทธดีกว่านะฮะท่านท่านดูลุงพุทธนะฮะท่านดูลุงพุทธนะฮะท่านดูเถอะ นะเราเรามาดูลุงพุทธนะท่านดูนะ พอกดยกขึ้นนะแบตจะเพิ่งหมดไอ้ไม่ใช่ข้อมูลอย่าเพิ่งเตะพอกดยกขึ้นปั๊บร้อยห้าสิบปีก็นะเขาหดขึ้นสัน นะที่เราดูโครงหน้าพอเราดูปั๊บ ใช่ไหมร้อยห้าสิบปีไหมนะท่านดูนะโครงหน้าก็จะหดท่านดูดิ ก็จะหดทุกองค์เลยท่านดูดิเขาหดเขารัดเข้าไปในที่กว้าง หดเยอะ ที่แคบ หดน้อยมูลสูงมูลต่ำแต่ต้องมูลสูงมูลต่ำก่อนนะพอยกขึ้นมาจะเกิดมูลสูงมูลต่ำพอกดมูลสูงมูลต่ำปุ๊บจะเกิดที่กว้างที่แคบนะพอมูลสูงมูลต่ำเสร็จใช่ไหมร้อยห้าสิบปีเขาไอ้มูลต่ำเนี่ยนะฮะเขายุบเขาที่กว้างหดเยอะที่ที่แคบหดน้อยเขายุบพอเขายุบเสร็จปุ๊บ นะมูลสูงก็เกิดสันขึ้นมาท่านดูแล้วสันต้องสะบัดนะครั้งเดียวนะท่านเราดูไม่ดูดูแข็งได้นะพอเราดูแข็งแล้วก็แข็งแล้วด้านทิศข้างไม่ผ่านเราเข้าไปค้นแล้วเราจะ เราจะไปเรื่อยเปื่อยแล้วหลงป่าครับหลงครับ ผมไม่เคยดูใครนะเพราะดูแล้วเดี๋ยวเราไปหลงนะเรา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 ทราบของเราอย่างเงี้ยแล้วเราไปดูไปค้นได้ค้นนะเสียเวลาครับค้นหาจุดแข็งนะท่านนะท่านหาจุดแข็งจุดเดียวนั่น นะท่านหาจุดแข็งจุดเดียวเดี๋ยวท่านเจอจุดแข็งจุดหนึ่งนะท่านดูเลยพระก็ไม่มีแข็งเลยท่านดูเนี่ยยุบเหมือนกันนะเนี่ยยุบขึ้นยุบขึ้นนะท่านดูเนี่ยยุบขึ้นยุบขึ้นยุบเหมือนกันครับเนี่ยท่านดูยุบให้ออกอย่างนี้ท่านก็ต้องดูยุบให้ออกต้องสังเกตครับท่านดูเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยท่านก็ต้องดูยุบให้ออก นะดูเขายุบเนี่ยตรงที่เขาหดเข้าไปเลยทุกองค์ครับทุกองค์ครับท่านท่านดูยุบให้ออกท่านแล้วผงท่านเป็นแบบนี้ทุกองค์ท่านนะเห็นสีสันอย่างนี้นะผงเดียวกันมวลสารนี่ก็ผงวุ้นกะทิที่ผมเคยบอกกันนะดูพระรอดเนี่ยเนื้อเหมือนสมเด็จเลยผงวุ้นกะทิก็ผมเหมาะหมายความว่าอย่างนั้นท่านผงเหมือนกันท่าน แล้วอย่างเงี้ย ท่านดูดิฮะ เขายุบนะเขายุบ พอยุบเสร็จปุ๊บเขาขึ้นสันหมดเลยทั้งองค์นะไม่ไม่เฉพาะสันตรงนี้นะเขาสะบัดทั้งองค์นี่นี่นี่มูลสูงมูลต่ำเขาสะบัดขึ้นสันเหมือนกระดูกทุกองค์ท่านดูเถอะพอยุบเสร็จปุ๊บที่กว้างที่แคบ คอกระซุมนะท่าน กว้าง หดเยอะ หดเยอะเสร็จยุบเยอะท่านดูเถอะยุบนะที่ที่ยุบเยอะที่สุดนะที่กว้างที่สุดก็คือขอบคอ นะขอบคอนั่นเห็นไหมขอบคอข้างแก้มยุบเยอะเนี่ยท่านดูเดี๋ยวเขายุบ พอยุบเสร็จเขาสะบัดท่านดูเนี่ย สะบัดแล้วผงวุ้นทั้งนั้นนะเนี่ยนี่ยันอีนะเคยส่องท่านนะสองชั่วโมงกว่านะเนี่ยยันอีส่องไว้ผงผุดทั้งนั้นเลยท่านดูท่าน ไม่คุยเลยกับเจ้านายนะคุณชัยทัศน์เตชะไพบูลย์ นะ เจ้าของธนาคารศรีนคร นะครับโปยเสียนะ เขายกให้เป็นประธานอาวุโสพระเครื่องเลยนะก็ สนับสนุนนะแบบว่า มีอะไรก็ช่วยทางด้านทุนนะท่านดูเนี่ยท่านท่านเสด็จมาหาโป๊ยเซียนสองร้อยสิบกว่าท่านดูเนี่ยสมเด็จทุกองค์ท่านดูดูยุบให้ได้ท่านดู ท่านดูยุบนะท่านดูยุบดูสะบัดทั้งก้อนให้ได้นะฮะจะสะบัดตามสิ่งแวดล้อมนะเดี๋ยวท่านหกวินาทีนะหกนาทีนะหกนาทีท่านท่านดูได้ท่านดูเนี่ยฮะ ทุกองค์เหมือนกันท่าน ทุกองค์เหมือนกันครับท่าน ท่านดูหดยุบวัดสะบัดนะฮะ